ค่อยๆตื้อไว้ ฝึกไว้จะได้เป็น
มาละ
นั่นแหละบอกแล้ว <laughs> ลูกกังนา
คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิง เป็นการหาอยู่หากินด้วยชีวิตจริง อาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ผู้ที่รับชมควรมีอายุ 18 ปีขึ้นไป ฝากกดติดตามช่องพรานป่า เอ็นเจด้วย
สวัสดียามค่ำคืนครับ วันนี้ก็ มาหาใส่เบ็ดขวดปลาไหลกันนะครับ นี่ครับหมายเราครับ วันนี้ก็มากับน้องไนท์นะครับ เดี๋ยวดูรูกันหารูกัน ว่าเราจะใส่รูไหนนะครับ ตอนนี้เจอรูแล้วครับรูแรกแล้วครับ นี่ใส่ไปแล้ว นี่ครับรูเรา โอเคครับ อันนี้ก็เป็น หมายแรกของเรานะครับ ก็ ดักเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเราไปอีกสองหมายนะครับ นี่ก็ใส่ ประมาณ 4-5 หลังนะครับ หมายแรกเรา นะครับตรงไหนก็อยู่ตรงนู้นนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เรามาถึง หมายที่สองครับ เรากำลังหารูอยู่นะครับ ใช่ปะ เอาจับไงวะ ไปตรงไหน กี่นิ้ว
อุ้ย มี2 นิ้ว
ตรงนิ้วใส่ไปเลย อันนี้เหยียบไปลึก เหยียบแล้วก็ดึงไม้ออกมายิ่งเหยียบลึกได้มันยิ่งกินไป ตอนนี้ก็หมายที่3เรา
เนาะ
เดี๋ยวหารู้กัน
ใช่ปะ
ดูดี
ไม่รู้
อุ้ยไหนงูหาย
เอ้า
มันจะตาย ก็หมายที่3นะครับหลังสุดท้ายให้น้องไนท์ใส่ ครับหลังจากที่เราใส่เสร็จแล้วก็ วนมาดูหมายแรกแล้วนะครับ หลังนี้มีดึงครับ โอ้ยปู ไหนหยุดหล่นหรือมั้ง เดี๋ยววะ ฮะ ดึงปะ ฮะ เอาลองดิ อะไรตัวเฮ้ย โอ้โหปูงั้นเลย หารู้ไหมดิ พี่ปูกวนวะ ดึงไง อย่างเงี้ยน่าใช่หน่อยเนี่ย หลังกลางนาเนี่ย
<laughs>
อย่างเงี้ยน่ามันหน่อย
โอ้ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ ดึงให้ดึงตึงๆแล้วก็ดิดเชือกเลย น่าใช่วะตัวเนี้ย
ดึงลึก มา
เออ มีเดี๋ยววะ
โอ้โห
ใหญ่แน่เลยนะดังอึกเร็วเฮ้ย
อุ้ยดึงดึงดึงใหญ่ใหญ่ใหญ่
ค่อยๆนะอย่าไปตื้นมากค่อยตื้นก่อนพอมันมาก็มาถ้าไม่มาก็เอาดึงไว้ตื้นไว้อย่าไปยอมมัน
โอ้โห ใหญ่จริงอ่ะ
<laughs> น่าจะกลืนแล้วแหละ
คืน
เคยเอาออกไหม เอา <laughs> เอาหัดฝึกไว้จะได้เป็น เฮ้ย
ดึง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  เนี่ยดูมือดิ มาแล้วมาแล้วอ่ะ เนี่ยดู
ตื้อไว้ตื้อไว้ตื้อแล้วก็ยาวไปเรื่อยค่อยตื้อไว้ ฝึกไว้จะได้เป็น
มาแล้ว
นั่นแหละบอกแล้ว
โอ้โห
<laughs> ลูกกลางนา
ใหญ่แน่
เอาโชว์สวยๆนะโชว์สวยหน่อยอันนี้ครับฝีมือพันไหนนะครับ
ตัวครับรู้เรื่อง
เนี่ยนี่ก็ดีใจแล้ว
ไซส์นี้ใหญ่ครับ
<laughs>
โอ้
โชว์ให้ท่านผู้ชมดูหน่อย
นี่นะครับ
นี่มาแล้วครับแต้มแรกแล้วครับ อันนี้คือเราแค่ยามเที่ยวเดียวนะครับเดี๋ยวตอนเช้าเราค่อยมาลุ้นกัน ไม่รู้ว่าจะเจอปูอีกหรือเปล่า แต่ไซส์สวยนะครับ นี่ ของพันไนนะครับ นี่ฝีมือพันไน
ไซส์นี้ใหญ่
โอเคครับหลังจากเรา เดินมาแล้วก็มาดูเบ็ดกัน ก็ได้ไปหนึ่งผลงานนะครับ เดี๋ยวให้น้องไนท์ยกมาโชว์ครับก็ถือว่าไซส์สวยครับ นี่ครับ ตัวเดียวก็ถือว่าได้แกงนะครับนี่ สูงเลยนะยกตรงนี้ นี่ครับโอ้โห ไซส์สวยครับ ไปเดี๋ยวตอนเช้าเดี๋ยวเราค่อยมาลุ้นกันใหม่ ไม่รู้จะได้ปลาหรือได้ปูนะครับ ก็ พอดี มาหาจับเขียดก็เลยเจอ รูครับ แต่เราก็อยากรู้ว่ารูปลาไหลรูปูแล้วก็มาหาดักกันก็โอเคถือว่าหมานอยู่ครับแก๊ปพบกันตอนเช้าครับ
คลิปนี้ก็ขอลาไว้เพียงแค่นี้ครับผมจากทีมงานพรานป่า เอ็นเจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า